มันบ้าไปแล้ว <laughs> จะให้เราลงทำไม เออ ถ้าบอสโจสั่งข้อยสิลงอยู่ ลูกพี่ใหญ่ พี่ใหญ่ลงก่อน ข้อยลงอยู่ แต่คนอื่นไม่มีสิทธิ์นะครับ ไม่มีสิทธิ์นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับ สวัสดี FC หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อที่อีหล่าเนาะครับ ได้บินลัดฟ้าไปที่ประเทศญี่ปุ่นเนาะครับ เพื่อที่สิไปมอบความสุข มอบรอยยิ้ม มอบเสียงม่วนๆ ให้กับ FC แฟนคลับทางประเทศญี่ปุ่นได้เบิ่งกันเนาะครับ หลังจากที่แฟนคลับทางประเทศญี่ปุ่นเพิ่นก็สิเคยฟังแต่อยู่ในคลิป เคยฟังแต่อยู่ในไลฟ์สดเนาะครับ เพิ่นอาจสิบ่เคยได้ฟังเสียงสดๆ ด้านหน้าเวทีของน้องเนาะครับ ว่าเสียงสดๆ ของน้องมันสิสุดยอดแห่งพลังเสียงขนาดใดเนาะครับ ในคลิปนี้เนาะครับ เมื่อคืนนี้ ช่องพ่อกานต์ชัยเนาะครับ ก็ได้เฮ็ดคือเก่าเหมือนเดิมเนาะครับ เฮ็ดมาเป็นปีแล้วเนาะครับ สำหรับการไลฟ์สด เพื่อที่จะร่วมแรงร่วมใจเนาะครับ ของทางด้าน FC พลังเงียบของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเนาะครับ เพื่อที่สิร่วมกันเล็กๆ น้อยๆ ผู้ละนิดผู้ละหน่อยเนาะครับ ร่วมใจกันเป็นหนึ่งเดียว ให้เป็นก้อนใหญ่เนาะครับ เป็นกำลังแรงใจให้กับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ในมื้อที่สิเปิดฤดูกาล 21 กันยายนนี้เนาะครับ ซึ่งมันก็สิมีพวกรับบ่ได้เนาะครับ เข้าไปสั่งให้พ่อกานต์ชัยลงไลฟ์เนาะครับ ตอนนี้เนาะครับ ก็ถือว่าต่อมความอิจฉาเนาะครับ ก็เริ่มที่สิเฮ็ดงานเนาะครับ ถึงกับบุกช่องของพ่อกานต์ชัย ที่มี FC พลังเงียบเนาะครับ ที่คอยสนับสนุนให้กับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเนาะครับ สุดท้ายก็ถืกตอบกลับเนาะครับ แทบหน้าหงายเนาะครับ อย่างกับคลิปข้างต้นเนาะครับ ที่พ่อกานต์ชัยลาวเว้าเนาะครับ ลาวบอกว่าเจ้าเป็นผู้ใด เจ้าคือสิมาสั่งให้ข้อยลงไลฟ์ มีคนเดียวเท่านั้นเนาะครับ ที่สิสั่งพ่อกานต์ชัยลงไลฟ์ได้ นั่นก็คือบอสโจเนาะครับ ตอนนี้เนาะครับ ก็ถือว่าเริ่มออกอาละวาดเนาะครับ บุกตามช่องต่างๆ เนาะครับ ตอนนี้ก็คือสิอกแตกตายกันไปเป็นระนาวเนาะครับ ก็สิรับบ่ได้เนาะครับ รับความเป็นจริงบ่ได้เนาะครับ ก็ขอฝากไปถึงเนาะครับ ฝากไปถึงทางด้าน คนที่เข้ามาสั่งเขาลงไลฟ์โน่นนี่นั่นเนาะครับ ก็อย่าฟ้าวอกแตกตายเด้อครับ อย่าฟ้าวเพิ่งจากโลกนี้ไปเด้อ เบิ่งความสำเร็จของเด็กน้อยคนนี้ซะก่อนเนาะครับ ดีตัวลาวบ่ยกตีนให้เบิ่งเนาะเมื่อคืนนี้ เห็นเขาได้ก็อิจฉาเนาะครับ ดิ้นว่าแม่นปลาค่อถืกขี้ตมเนาะครับ ตอนนี้ก็คือสิรับบ่ได้เนาะครับ อารมณ์ สติ สตังค์ก็คือสิแตกอย่างหนักแล้วเนาะครับ สงสัยศิลปินที่เจ้าของมักเนาะครับ เฮ็ดบ่ได้ตามที่เจ้าของคาดหวังเนาะครับ ก็เลยออกอาละวาดตามช่องทางต่างๆ เนาะครับ เพื่อที่สิสร้างประเด็น สร้างเงื่อนไขต่างๆ เนาะครับ เพื่อที่สิสกัดเขาให้ได้ แม่นบ่ครับพี่น้อง พ่อกานต์ชัยที่ลาวไลฟ์เนาะครับ ลาวก็บ่ได้เป็นการเรี่ยไรเนาะครับ ก็คือเอฟซีเพิ่นก็เต็มใจโอนเนาะครับ และเจตนาของพ่อกานต์ชัยเนาะ ก็คือการรวบรวมจากเอฟซีเนาะครับ ที่มีกำลังน้อยๆ เพื่อที่สิให้มันได้เป็นก้อนใหญ่ก้อนเดียวกันเนาะครับ บ่มีผู้ใดที่ถือมีดถือค้อนไปไล่จี้ว่าต้องโอนกันทุกคนเนาะครับ สิ่งที่ลาวเฮ็ดนี่ลาวเฮ็ดเพื่อลูกสาวเนาะครับ แต่ว่าก็สิมีซุมพวกที่รับความจริงบ่ได้เนาะครับ ตอนนี้ก็ดิ้นกันอย่างหนัก จากที่สกัดเขาเนาะครับ ก็ขอฝากไว้เนาะครับว่า ก็อย่าฟ้าวตายเด้อครับ อย่าฟ้าวจากโลกนี้ไปเด้อครับ อยู่เบิ่งความสำเร็จของเด็กน้อยคนหนึ่งก่อนเนาะครับ ถ้าบ่ทันได้เห็นความสำเร็จของเด็กน้อยคนนี้ก็อย่าฟ้าวจากไปไสเนาะครับ คลิปนี้ผมหนุ่มบรบือก็มีข่าวสารมาแลกเปลี่ยน เว้าจาถึงแลกเปลี่ยนความคิดเนาะครับ สำหรับเรื่องเมื่อคืนนี้ ถึงกับพ่อกานต์ชัยลาวก็ด่ากลับไปเนาะครับ ลาวบอกว่าลาวสิไลฟ์สอดแจ้งก็ได้ตั๊ว เน็ตของลาว ลาวบ่ได้ไปยืมเน็ตคนอื่นมาไลฟ์เนาะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนาะครับ พ่อกานต์ชัยลาวก็เฮ็ดมาเป็นปีตั้งแต่โดนแล้วเนาะครับ ก็บ่ได้มีผู้ใดว่าอีหยังเดะเนาะครับ แต่ว่าก็สิมีอยู่กลุ่มเดียวนี่แหละครับ ที่สิสร้างเงื่อนไขต่างๆ เนาะครับ เพื่อที่สิสกัดเขาเนาะครับ เห็นเขาได้หลายก็เริ่มสิอิจฉากันนะครับ คลิปนี้ผมหนุ่มบรบือก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับ ขอบคุณครับ